สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านยาคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรของเรา มีโครงการดีๆมาแนะนำค่ะ เป็นโครงการร้านยารูปแบบใหม่ ร้านยาคุณภาพของฉันให้บริการเจ็บป่วยเล็กน้อย Common Illness ซึ่งเป็นโครงการที่ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช ร่วมกับสภาเภสัชกรรม ในการเพิ่มบทบาทของเภสัชกรร้านยาสำหรับดูแลผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ในร้านยาคุณภาพที่มีเภสัชกรดูแลอยู่ตลอดเวลา โดยโครงการนี้เป็นโครงการสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง ที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ครอบคลุมทั้งหมด สิบหก กลุ่มอาการ ได้แก่ หนึ่ง ปวดหัว สอง เวียนหัว สาม ปวดฟัน สี่ ปวดข้อปวดกล้ามเนื้อ ห้า ไข้ ไอ เจ็บคอ หก ปวดท้อง เจ็ด โรคกระเพาะ แปด ท้องเสีย เก้า ท้องผูกริดสีดวง สิบ ปัสสาวะแสบขัด สิบเอ็ด ปวดประจำเดือน สิบสอง ตกขาวผิดปกติ สิบสาม กลุ่มอาการทางโรคผิวหนัง สิบสี่ ความผิดปกติทางตา สิบห้า กลุ่มอาการที่มีความผิดปกติทางหู และ สิบหก การดูแลบาดแผลเบื้องต้นค่ะ โดยผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรทองสามารถเข้ารับบริการที่ร้านขายยาคุณภาพที่มีป้ายนี้ เพื่อรับคำปรึกษา รับยาตามอาการ และคำแนะนำจากเภสัชกรร้านยา โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และหากกรณีที่ควรได้รับการรักษาเพิ่มเติม หรือพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ก็สามารถได้รับการส่งต่อจากร้านขายยาได้ค่ะ สำหรับขั้นตอนการรับบริการง่ายๆ เพียงนำบัตรประชาชนมาที่ร้านยา เพื่อยืนยันตัวตน ลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code เพื่อตรวจสอบสิทธิ์ หากมีสิทธิ์สามารถรับบริการได้ นอกจากนี้ทางร้านยาคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรของเรา จะมีการติดตามผู้ป่วยหลังจากได้รับบริการ โดยผู้รับบริการสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อแจ้งผลการรักษาให้เภสัชกรได้ติดตามและประเมินอาการได้ด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร